เดือนเด่นลอยคลางกลางสวงทองแสงช่วงนวลนคราพราพราย
ต้องใช้เสียงสูงและโชว์ทักษะการร้องในเพลงมนรักนวลจันทร์จากปลายปากกาของสองครูเพลงสง่าอารัมพีและเอื้อสุนทรสนาน ไม่เพียงเคยขับขานในโรงละครศรีอยุธยาเมื่อ 60 ปีก่อน แต่ยังเป็นบทเพลงสำคัญที่ใช้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่สุเทพวงศ์กำแหงหนึ่งในคณะผู้แทนศิลปินไทยเลือกไปขับร้อง โดยมีสุวัฒน์วรดิลกเป็นหัวหน้าคณะ และมีเพื่อนศิลปินนักแสดงถึง 48 คน เช่นเพ็ญศรีพุ่มชูศรี สุพรรณบูรณพิมพ์ และบุญยงเกตคง มือระนาดเทวดาร่วมเดินทาง
ทางอเมริกันเนี่ยเขาจะ บอกว่าจีน จะไปทางรัสเซีย เขาบอกให้ไทยเนี่ยถอย ความสัมพันธ์ออกจากจีนซะแต่นี่มัน เราเองเราอยู่เอเชียเนี่ยเราก็คิดว่า ในช่วง นั้นเนี่ยถ้าเราจะ ลอยตัวว่าจะเป็นตามอเมริกันไปทุกๆอย่างเราคงจะลำบากเราเป็นประเทศเล็ก ถ้าว่าประเทศใหญ่อย่างจีนเขา มีคนทั้ง350 ล้านคน เขาขอให้เราไปแสดง ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คนจีนดูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นการที่ เราก็คบเขาไว้มันก็เสียหลาย เราก็เตรียมเอาพวกเราไปทั้งหมด 48 คน ไปวันที่ 28 เมษายน
เหมือนไข่มุกเมื่อหล่นบนจานหยกวณิพกพ่ายสิ้นเพียงยินเสียง มัทุรสโอชอ้อนประออนเอียงดานพเดียงดาเรศเนตรอนง บทกลอนบางส่วนที่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์จรดปากกาเขียนขึ้นมาจากแรงบันดาลใจครั้งได้ฟังเสียงระนาดเอกรถมือครูบุญยงเกตคงมือระนาดเทวดาหนึ่งในคณะศิลปวัฒนธรรมไทยที่ไปร่วมแสดงที่กรุงปักกิ่ง คำชมจากปากโจอันไหลนายกรัฐมนตรีของจีนในเวลานั้นยังส่งให้ดนตรีไทยโด่งดังไปทั่วเอเชีย
ก็มีหนังสือพิมพ์ยินเหมือนเยอเป้านะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ใหญ่มากของปักกิ่งเขียน สดุดีโจเอไหลแล้วก็เขียน รายงานข่าวชมว่าโจเอไหลนี่มีความสุขในการดู ดนตรีจากประเทศไทยโดยเฉพาะมีระนาดเอกนะครับที่ บรรเลงบทเพลงสำเนียงจีนเนี่ยได้อย่างไพเราะมีภาพลงใน หน้าแรกของหนังสือพิมพ์ด้วยเมื่อกลับมาเนี่ย ก็ถูก ทางการสอบสวนนะฮะต้องไปให้การที่สันติบาลว่าไปทำอะไรที่ประเทศจีนแล้วก็ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เป็นเหตุต่อมาที่ทำให้ครูต้องลาออกจากราชการ
ดนตรีมันแพรวแพรวไปหมด
แล้วบรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศโอ้คนเงียบเชียว คนจีนที่เต็มโรงเนี่ยเงียบแล้วก็พอเพลงจบนี่ตบมือกราวสนั่นโรงเลยทีเดียว เพราะท่านโดนหลายก็เดินตบมือมาบนเวทีแล้วก็บอกชมว่านี่ฝีมือของท่านเนี่ยเยี่ยมยอดจริงๆครับ ท่านทำเหมือนกับไข่มุกที่มันหยดลงจานหยก
คณะทูตตัวแทนนักร้องไทยนะคะที่ไปสานสัมพันธไมตรีที่จีนนั้นเดินทางกลับมาในปีเดียวกันค่ะแต่การเดินทางกลับนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุลักทุเลพอควรเลยค่ะเพราะต้องอาศัยนะคะเรือโดยสารกลับมาใช้เวลาถึง7วันเต็มแล้วก็มาเทียบท่าที่ท่าเรือแห่งนี้ล่ะค่ะท่าเรือคลองเตยนะคะนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์ที่คุณสุเทพวงศ์กำแหงนั้นจำไม่ลืมค่ะ
เกิดมาคืนคมระทมอุรา
การเดินทางกลับในช่วงที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เข้ามาเป็นรัฐบาลและยึดนโยบายต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ส่งผลให้ศิลปินกลุ่มนี้ถูกจับกุมโดยเฉพาะคู่ชีวิตเพ็ญศรีพุ่มชูศรีที่สามีสุวัฒน์วรดิลกถูกคุมขังเป็นเวลาถึง4ปีเป็นที่มาของเพลงเศร้าหนามชีวิตที่ครูชาลีอินทรวิจิตรประพันธ์ให้เพ็ญศรีขับร้องจนเป็นบทเพลงประจำตัว
โศกตรม แทบล้มประดาตายเอ่ย
บทเพลงเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนหน้าประวัติศาสตร์ทางการทูตที่มีเสียงเพลงเป็นสื่อแต่ความสามารถของศิลปินไทยยังเป็นที่ยอมรับและถูกกล่าวขานไม่แพ้กันบนหน้าประวัติศาสตร์การดนตรีอภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน